す、つ ทำไมยากขนาดนั้น เพราะว่าภาษาไทยไม่มีเสียงつ นักเรียนหลายคนถามผมว่าเซนเซ เสียงつ ภาษาไทยเขียนยังไง แต่อย่าคิดแบบนี้ ภาษาไทยไม่มีเสียงつเขียนไม่ได้ เกี่ยวกับออกเสียงす す หรือすหรือすภาษาญี่ปุ่นสระอุกับสระอืไม่แยกกันรู้สึกเหมือนกันอันไหนก็ได้ ยังไงก็す す す อันนี้ภาษาไทยก็มีไม่ยากสุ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 แต่ถ้าเสียงつอันนี้ ทางกันว่า มีเสียง ลิ้น เวลาออกเสียงすนะすすすすすลิ้น ไม่ติดในปากすすすすแต่ไม่ใช้เสียงจากคอสสส ออกออกหายใจตลอดได้แต่ว่า เวลาออกเสียงつ อันนี้ stop หายใจ ใช้ลิ้นลิ้นติด ข้างบน ฟัน ลองดู พอดี ฟันผมเรียนไม่สวยก็เลยอาจจะเห็น ลิ้นในปาก stop แล้วออกอีก ใช้เสียงคอด้วย つつつไม่มีつつつできましたか？クイズ、すですか？つですか？いち、す、す、す。に、つ、つ、つ。さん、つ、つ、つ。よん、す、す、す。わかりましたか？じゃあ、発音練習しましょう。好き、好き、好き。
月、月、月。椅子、椅子、椅子。いつ、いつ、いつ。スーツ、スーツ、スーツ。うつす、うつす、うつす。できましたか？じゃあまたね。